ห่างกันสี่ปีครับ สิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน้าเลยครับหนุมานอ่ะกวาดคืน
ก็ต้องบอกว่าทันกันเลยครับคู่นี้ครับทั้งหนุมานแล้วก็อนันตศักดิ์ เกี่ยวแล้วก็ฟันล่าง โอ้โหเตะหลุดครับ วันนี้ต้องบอกว่าจะมาสกัดทางเดินของอนันตศักดิ์แล้วครับสำหรับหนุมาน
แปดนี่แหละครับ ก็ชื่นชอบรายการนี้เหมือนกันนะครับกุ้งสุธิราช
เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าใจใหญ่จริงๆครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ยังไงครับ
ย โอ้โห หนุมานหลับนิ่งไปแล้วครับ โอ้ดูสิครับโดนอะไรครับแข้งเข้าก้านคอครับ
โอ้โห
เจ้าก๊อฟขึ้นไปแล้วครับโอ้โหนิ่งไปเลยครับ แม
ต้องบอกว่าตกตะลึงพ่ลึงเพลิดกันทั้งสนามเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าใจใหญ่จริงๆครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ยังไงครับ
ย โอ้โห หนุมานหลับนิ่งไปแล้วครับเต็มข้อเต็มแข้งหรือเปล่า
โอ้โหเตะไปโดนนวมแล้วก็ไปฟาดครับไปฟาดหน้าตัวเองเลยครับ แม่เต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้ยแต่แรงมากนะครับ โอ้โหเข้าขมับดูครับ
มันเต็มหน้าแข้งนะครับไม่ใช่เป็นหลังเท้านะครับลูกนี้
สองแรงบวกครับ เต็มข้อเต็มแข้งหรือเปล่า
โอ้โหเตะไปโดนนวมแล้วก็ไปฟาดครับไปฟาดหน้าตัวเองเลยครับ แม่เต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้ยแต่แรงมากนะครับ โอ้โหเข้าขมับดูครับ
มันเต็มหน้าแข้งนะครับไม่ใช่เป็นหลังเท้านะครับลูกนี้
สองแรงบวกครับ
เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าใจใหญ่จริงๆครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ยังไงครับ
ย โอ้โห หนุมานหลับนิ่งไปแล้วครับ โอ้ดูสิครับโดนอะไรครับแข้งเข้าก้านคอครับ
โอ้โห
เจ้าก๊อฟขึ้นไปแล้วครับโอ้โหนิ่งไปเลยครับ แม
ต้องบอกว่าตกตะลึงพลึงเพลิดกันทั้งสนาม
่ เต็มข้อเต็มแข้งหรือเปล่า
โอ้โหเตะไปโดนนวมแล้วก็ไปฟาดครับไปฟาดหน้าตัวเองเลยครับ แม่เต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้ยแต่แรงมากนะครับ โอ้โหเข้าขมับดูครับ
มันเต็มหน้าแข้งนะครับไม่ใช่เป็นหลังเท้านะครับลูกนี้
สองแรงบวกครับ
Knockout win in round number one.
แม่เป็นการ Knockout ช็อตมหัศจรรย์เลยครับ
Blue corner.
และแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับสำหรับอนันตศักดิ์สุริยวงศ์ครับเตะก้านคอน็อกหนุมานสจปิ๊กอุทัยในยกแรก